ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ก่อนเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2021 ถึง 2022 ลีดส์ยูไนเต็ดปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แข่งวันอาทิตย์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2022 เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามเอลแลนด์โรด ถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอล HD1 เชียร์บอลมันๆไปกับกูรูชื่อดัง นายสตั๊ดติดแบงค์ ประสบการณ์กว่า 30 ปี พร้อมกิจกรรมชิงรางวัลมากมาย @ทีเด็ดสตั๊ด ความพร้อมของทั้งสองทีม ลีดส์ยูไนเต็ดอันดับที่ 15 ผลงานแม้จะดีขึ้นมาเล็กน้อยในช่วงหลัง แต่ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับทีมของมาเซโล เบียลซาหลังจากก่อนหน้านี้ชนะรวดในเกมลีกมา 2 นัดติด แต่ก็กลับมาไม่ชนะใครอีกครั้งในช่วง 3 นัดหลัง แถมล่าสุดโดนเอเวอร์ตันถล่มมายับเยิน 3-0 อีกด้วยทำให้เวลานี้พลพรรคยูงทองหล่นลงมาอยู่อันดับที่ 15 มีแต้มห่างจากโซนตกชั้นเพียง 5 คะแนนเท่านั้น สภาพทีมก่อนลงทำการแข่งขันจะยังไม่สามารถใช้งานแข้งตัวเก่ง ทั้งแพทริกแบมฟอร์ด เลียมคูเปอร์ และคาวินฟิลิปในเกมนี้ได้แน่นอนแล้ว ส่วนในรายของจูเนียร์ฟีโป้และสจวตดัลลาสยังคงต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมจะเริ่มอีกครั้ง คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริง ผู้รักษาประตูเมสดิเย กองหลังไอลิง ยอเรนเต้ สตาลคอช กองกลางราฟินยา คริช โรเบิร์ต ฟอร์ชอ เจม กองหน้าโลดิโก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 4 ขยับขึ้นมาอยู่ในพื้นที่ท็อป 4 เป็นที่เรียบร้อย หลังจากเพิ่งเอาชนะไบรท์ตันมาได้ 2-0 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยในวันอาทิตย์นี้พวกเขามีคิวบุกไปเยือนเอลแลนด์โรดรังเหย้าของคู่แค้นตลอดกาลอีกหนึ่งทีม ลีดส์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มในฤดูกาลนี้ดรอปลงจากปีก่อนไปพอสมควร โดยเฉพาะเกมรับที่เสียประตูมากที่สุดอันดับที่ 2 เป็นรองเพียงนอริชซิตี้ทีมเดียวเท่านั้น ความพร้อมก่อนเกมจะยังไม่สามารถใช้งานแข้งตัวหลักได้หลายราย ทั้งเอริกบายี เอดินสันคาวานี เนมันยามาติช ส่วนในรายของราฟาเอล วารานที่มีอาการป่วย ยังคงต้องลุ้นว่าจะหายกลับมาฟิตในนัดนี้หรือไม่ คาดการ 11 ผู้เล่นตัวจริง ผู้รักษาประตูเดคยา กองหลังดาโล ลินเดเลฟ แม็กควาย ชอ กองกลางแรดฟอร์ด แม็กโทมิเน บรูโน่ ป็อกบา ซานโช กองหน้าโรนัลโด ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลีดชนะ 0 เสมอ 1 แมนยูไนเต็ดชนะ 4 14 เดือน 8 2021 รายการพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ด 5 ลีด 1 25 เดือน 4 2021 รายการพรีเมียร์ลีก ลีด 0 แมนยูไนเต็ด 0 20 เดือน 12 2020 รายการพรีเมียร์ลีก แมนยูไนเต็ด 6 ลีด 2 17 เดือน 7 2019 อุ่นเครื่อง แมนยูไนเต็ด 4 ลีด 0 21 เดือน 9 2011 รายการคาราบาวคัพ ลีด 0 แมนยูไนเต็ด 3 น่าลองไหม แมนยูส่วนพอตเตอร์คุมทัพหลังปั้นไบรตันเจ๋ง เกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนกลายเป็นหนึ่งในกุนซือที่แมนยูไนเต็ดสนใจอยากดึงตัวมารับงานกุมบังเหียนทีมถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของเดอะเทเลกราฟสื่อดังในอังกฤษ ปีศาจแดงพยายามที่จะควานหาผู้จัดการทีมคนใหม่หลังจบฤดูกาลนี้โดยราล์ฟ รังนิกซึ่งทำหน้าที่คุมทัพชั่วคราวจะขยับขึ้นไปทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษา โดยงานนี้พวกเขาล็อกรายชื่อกุนซือฝีมือดีเอาไว้หลายคน สำหรับตอนนี้ดูเหมือนว่าชื่อของเมาริโซ โปเชติโนนายใหญ่เปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงกับเอริกเทนฮากเทรนเนอร์อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมีลุ้นที่จะได้รั้งเก้าอี้นายใหญ่แห่งถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดมากที่สุด อย่างไรก็ตามเดอะเทเลกราฟระบุว่ายังมีกุนซืออีกรายที่แมนยูไนเต็ดกำลังจับตามองเป็นพิเศษนั่นก็คือพอตเตอร์ซึ่งปลุกปั้นเดอะซีเกาได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะผลงานในฤดูกาลนี้ ก่อนหน้านี้พอตเตอร์เคยมีข่าวพัวพันกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ที่พยายามจะหากุนซือมากุมบังเหียนหลังจากที่ปลดโชเซ่ มูรินโญ่และนูโน่ เอสปิโตซันโตสองโค้ชดังชาวโปรตุเกส ยังไม่เสถียรแข้งแมนยูร้องรังนิกเปลี่ยนระบบอีกรอบ สื่อดังประโคมข่าวขุนพลทีมแมนยูไนเต็ดรวมตัวกันร้องไห้ราล์ฟ รังนิกเจ้านายชาวเยอรมันเปลี่ยนระบบการเล่นอีกรอบเพื่อทำให้ทีมมีประสิทธิภาพในการสอยตะข่ายฝ่ายตรงข้ามมากขึ้น ผีแดงผ่านพ้นจุดวิกฤตไปได้ในเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเอาชนะไบรตันได้สำเร็จด้วยสกอร์ 2-0 โดยเฉพาะอย่างยิ่งคริสเตียโน่ โรนัลโดดาวซันโวจอมเก๋าสามารถสลัดอาการเท้าบอดมาตลอด 6 เกมหลังได้ด้วยการกระทุ้งให้ทีมขึ้นนำก่อนจะมีบรูโน่ แฟร์นันด์สดาวเตะโปรตุเกสอีกรายซัดลูกปิดกล่องในช่วงทดเวลาจากโอกาสโต้กลับ สำหรับรังนิกเองนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมแทนโอเลกุน่าโซชาปรมาจารย์ต้นตำรับกลยุทธ์เกเก้นฟุตบอลกำหนดให้พลพรรคอสูรแดงลงเล่นภายใต้ระบบพิสดาร 4-2-2-2 และปรากฏว่าไม่เป็นผล จนเขาจำต้องยอมล้มเลิกความคิดและหันมาใช้ระบบ 4-2-3-1 หรือไม่ก็ 4-3-3 แทน อย่างไรก็ดีแม้นัดล่าสุดแมนยูไนเต็ดจะเก็บ 3 แต้มจากนกนางนวลได้แต่ดีแอตเลติกรายงานเมื่อ 17 กุมภาพันธ์ว่านักเตะพากันเรียกร้องให้เจ้านายปรับระบบการเล่นอีกครั้งหันมาใช้หมาก 2 กองหน้าเพื่อทำให้ทีมมีโอกาสคลำเป้าฝ่ายตรงข้ามมากขึ้น ทั้งนี้สื่อเจ้าดังกล่าวเสริมต่อว่าดาวเตะผีแดงมองว่าขุมกำลังในทีมมีศักยภาพและตัวเลือกมากพอต่อการลงเล่นภายใต้แผนดังกล่าวและก่อนหน้านี้โอเลกุน่าโซชากุนซือคนก่อนเคยส่งโรนัลโดลงล่าตะข่ายคู่กับเอดินสันคาวานี่เป็นตัวจริงด้วยกันมาแล้วและประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมในเกมบุกไปถล่มสเปอร์ 3-0 ซึ่งทั้งคู่สามารถสอยตะข่ายได้ และมีการประสานงานกัน จากจังหวะที่ดาวยิงโปรตุเกสแอสซิสต์ให้สตาร์ทีมชาติอุรุกวัยทำสกอร์ นอกจากเกมดับซากไก่เดือยทองแล้วโรนัลโดก็ได้เล่นเป็นตัวจริงร่วมกับคาวานี่อีก 2 นัดในเกมยำใหญ่เบอร์ลี่ 3-1 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและแพ้คาโรงละครให้กับวูฟ 1-0 ซึ่งทั้งสองเกมนี้ทีมเจ้าบ้านมีรังนิกเป็นกุนซือ เดอะมิเรอร์ประโคมข่าวในมุ้งโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกชิ้นว่าแมนยูไนเต็ดกำลังจะเปลี่ยนตัวกัปตันทีมจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ให้คริสเตียโน่ โรนัลโดสวมปลอกแขนแทน โดยราล์ฟ รังนิกกุนซือชาวเยอรมันจับเข่าคุยกับลูกทีมทั้งสองรายแล้ว เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษถูกวิจารณ์อย่างหนักในซีซั่นนี้เนื่องจากมีฟอร์มที่ย่ำแย่และก่อความผิดพลาดในเกมบ่อยครั้ง อีกทั้งถูกติติ่งว่าไม่มีภาวะผู้นำจากบุคลิกภาพที่ไม่เข้าตา กระนั้นก็ดีรังนิกเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปหมาดๆว่าไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนตัวกัปตันทีม ซึ่งหากแม็กไกวร์ฟิตลงเล่นได้ เขาก็จะได้สวมปลอกแขนตามเดิม ต่อกรณีดังกล่าวล่าสุดเมื่อ 17 กุมภาพันธ์เดอะมิเรอร์ได้อ้างว่าโรนัลโดที่ย้ายกลับสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอีกรอบในซีซั่นนี้ มีโอกาสได้รับภาระกัปตันทีมแทนอดีตขุนพลทีมเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากรังนิกได้พูดคุยกับทั้งคู่แล้ว แม้แม็กไกวร์อาจจะไม่ปลื้มเท่าไหร่ก็ตามที่ต้องยกตำแหน่งดังกล่าวให้กับดาวยิงวัย 37 ปี สื่อเจ้าดังกล่าวเผยต่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างกองหลังเจ้าของค่าตัว 80 ล้านปอนด์กับโรนัลโดไม่สู้ดีเท่าไหร่ หลังจากรังนิกขอให้กองหน้าจอมเก่าช่วยเป็นพี่เลี้ยงนักเตะหนุ่มในทีม อย่างมาร์คัส แรชฟอร์ด สกอตต์ แม็กโทมิเนและเจดอน ซานโช ซึ่งทำให้ดาวเตะอังกฤษวัย 28 ปีรู้สึกว่ากำลังสูญเสียความเคารพจากเพื่อนร่วมทีม กระทั่งมารู้ชะตาอีกว่าใกล้ที่จะเสียตำแหน่งกัปตันทีมเพิ่มด้วย มีการระบุเพิ่มเติมว่ารังนิกต้องการเปลี่ยนตัวกัปตันทีมเพื่อหวังให้แม็กไกวร์คลายความกดดันจากเสียงโจมตี และหันไปทุ่มเทให้กับการเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ ขณะที่ก่อนหน้านี้แม้โรนัลโดจะสนับสนุนให้แม็กไกวร์ทำหน้าที่กัปตันทีมอย่างเต็มที่ แต่ระยะหลังดาวยิงร่างบึกเริ่มเปลี่ยนความคิดแล้ว ตอนแรกโรนัลโดร้องขอให้นักเตะสนับสนุนแฮร์รี่ แต่ปัญหาคือตอนนี้ผู้จัดการทีมต้องการให้โรนัลโดเป็นพี่เลี้ยงของนักเตะหนุ่ม มินเดอร์อ้างคำพูดแหล่งข่าวในทีมแมนยูไนเต็ด มันทำให้แฮร์รี่ไม่มีที่ยืนในฐานะที่เขาเป็นกัปตัน แต่ต้องเอออตามที่โรนัลโดพูดก็เพื่อทำให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น ทั้งนี้แม็กไกวร์ย้ายมาค้าแข่งกับผีแดงเมื่อปี 2019 และได้ปลอกแขนจากโอลิกุน่าโซชา ผู้จัดการทีมคนก่อนเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ต้องทุ่มหน่อยนะ โรเจอร์แย้มค่าตัว NDD เกิน 2,200 ล้าน แบรนเดน โรเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าวิลเฟรด NDD กองกลางตัวรับคนเก่งมีค่าตัวสูงกว่า 50 ล้านปอนด์ ก่อนหน้านี้ NDD เคยมีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหาโฮลดิ้งมิดฟิลด์แต่ระยะหลังเป็นแอสตันวิลล่าของกุนซือสตีเวนเจอราร์ดที่แสดงความสนใจอย่างมาก และอาจมีการออกล่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ เขามีราคาสูงกว่านั้นโรเจอร์กล่าว หลังถูกนักข่าวถามว่าดาวเตะทีมชาติไนจีเรียวัย 25 ปี คู่ควรกับการมีค่าตัวระดับ 50 ล้านปอนด์หรือไม่ นักเตะคุณภาพแบบนี้แน่นอนว่าคุณต้องอยากเก็บไว้กับทีม แต่เมื่อคุณมีผู้เล่นเก่งๆอย่างเขา ย่อมเป็นที่สนใจอยู่แล้ว กระนั้นตอนนี้ดูเหมือนเขายังมีความสุขมากๆกับที่นี่ และผมก็รู้มาว่าเขาเพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังใหม่ และดูแฮปปี้มากๆ เขาเป็นคนที่น่าร่วมงานด้วย เขาเป็นคนดีคนหนึ่ง และหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะอยู่กับสโมสรอีกหลายๆ ปี เพราะในตำแหน่งของเขาเขามีความสำคัญอย่างมากสำหรับผม ปัจจุบันเอ็นดีดีเหลือสัญญาค้าแข้งในถิ่น King Power Stadium ถึงซัมเมอร์ปี 2024 โดยเจ้าตัวลงเล่นให้เลสเตอร์ไปแล้ว 199 นัด ทำได้ 10 ประตู นับตั้งแต่ย้ายมาจากเก่งในช่วงเดือนมกราคม ปี 2017 โรนัลโดซิลรางวัลนักเตะขวัญใจออนไลน์จีน แมนอยู่ที่ 3 คริสเตียโน่ โรนัลโดกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้ารางวัลนักเตะยอดนิยมทางออนไลน์ของแฟนบอลในสหรัฐประชาชนจีน จากการประกาศผลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เมลแมนบริษัทดิจิตอลเอเจนซี่กีฬาประกาศรางวัลเรดการ์ดครั้งที่ 11 โดยโรนัลโดมาเป็นอันดับหนึ่งและได้รางวัลนี้เป็นสมัยที่ 4 ติดต่อกัน ขณะที่เนย์มาร์และเลโอเนลเมสซี่ 2 กองหน้าปารีสแซงต์แชร์กแมงตามมาเป็นที่ 2 และ 3 ตามลำดับ ส่วนทีมที่รับความนิยมมากสุดจากแฟนบอลออนไลน์แดนมังกรก็คือบาร์เซโลนาตามมาด้วยเชลซีและแมนยูไนเต็ดขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นลีกที่รับความนิยมมากที่สุด โรนัลโดเผยว่าผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รางวัลเรดการ์ดสำหรับนักฟุตบอลยอดนิยมทางออนไลน์ในจีนเป็นปีที่ 4 ติดต่อกัน การสนับสนุนจากแฟนบอลในจีนน่าทึ่งมาก มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผมที่จะทำการเชื่อมต่อกับพวกเขาบนสื่อสังคมออนไลน์ทั้งทางเว่ยปัว และแพลตฟอร์มไข่โชว์ ดาวเตะโปรตุเกสทิ้งท้ายผอ.เซบีย่ายืนยันมาร์ชยาวคืนฟอร์มเก่งได้แน่มอนชี่ผู้อำนวยการกีฬาที่มีชื่อเสียงได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์เดอะไทม์ที่ซึ่งเขาได้พูดถึงอองโตนี่มาร์คยาวผู้เล่นที่เซบีย่ายืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองหน้าชาวฝรั่งเศสประสบปัญหาเรื่องความสม่ำเสมอของฟอร์มการเล่นและจำต้องย้ายออกมาเพื่อหาโอกาสลงสนามที่มากขึ้น และแม้จะรับความสนใจจากทั้งยูเวนตุสและบาร์เซโลนา แข่งวัย 26 ก็ตัดสินใจเลือกย้ายมาเล่นให้กับคูเลนโลเปเตกี เมื่อผู้เล่นมีคุณสมบัติทางเทคนิคแท็กติกและทางกายภาพ สิ่งที่คุณต้องทำคือหาจุดสมบูรณ์แบบเพื่อให้คุณสมบัติเหล่านี้ปรากฏขึ้นอีกครั้งและเราคิดว่าเราสามารถหาจุดนี้ได้ อาจหมายถึงความรักที่มากขึ้นการสนับสนุนที่มากขึ้นความไว้วางใจที่มากขึ้นพูดกับเขามากขึ้นเพื่อให้ครอบครัวของเขารู้สึกมั่นคงเพื่อให้เขารู้สึกมีความสำคัญไม่มีรูปแบบใดแบบหนึ่งสำหรับผู้เล่นทุกคน ทุกคนมีความต้องการของตนเอง ในช่วง2 สัปดาห์นี้เขาอยู่ที่นี่สิ่งที่ผมเห็นคือความสุขมอนชี่กล่าว ลาฟ ฮาเซนฮุตเทิลผู้จัดการทีมเซาท์แฮมป์ตันไม่สนใจถูกโยงมีความเหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนยูไนเต็ดเตรียมหากุนซือคนใหม่ในซัมเมอร์นี้เพื่อแทนที่ราล์ฟ รังนิกกุนซือคนปัจจุบันที่กำลังจะก้าวขึ้นไปรับตำแหน่งที่ปรึกษาหลังจบฤดูกาล หลังจบเกมที่เซาท์แฮมป์ตันบุกเสมอแมนยูไนเต็ด 1-1 พอสโกอดีตแข้งผีแดงก็พูดในทำนองยกย่องฝีมือของฮาเซนฮุตเทิลเช่นเดียวกับยานเบเดริกกองหลังนักบุญที่เชียร์เจ้านายตัวเองว่าสมควรได้คุมสโมสรใหญ่ นั่นทำให้เกิดกระแสว่าราล์ฟ ฮาเซนฮุตเทิลอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกคุมทัพผีแดง แถมในอดีตก็เคยทำงานร่วมกับราล์ฟ รังนิกมาก่อน ทำให้น่าจะร่วมงานด้วยกันราบรื่นอีกรอบที่โอลด์แทรฟฟอร์ด อย่างไรก็ตามกุนซือชาวออสเตรียออกมากล่าวล่าสุดว่า เรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในหัวผม และผมก็ไม่ได้สนใจ ผมไม่อยากตอบเรื่องอนาคตของผมในทุกสัปดาห์ เราควรพูดถึงเกมที่จะพบกับเอเวอร์ตันในสัปดาห์นี้ มันน่าสนใจสำหรับผมมากกว่า ผมทุ่มเทสมาธิและพลังทั้งหมดไปกับเกมนี้ เรื่องอื่นก็ให้คนอื่นจัดการไป เชียร์บอลมันๆไปกับกูรูชื่อดัง นายสตั๊ดติดแบงค์ ประสบการณ์กว่า 30 ปี พร้อมกิจกรรมชิงรางวัลมากมาย @ทีเด็ดสตั๊ด หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ